สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับมาเจอกันนะครับผมในวันศุกร์ที่ห้ามิถุนายนนะครับวันนี้ก็มีสูตร หลักหน่วยล่างนะครับชนสองสูตรแม่นๆนะครับผมก็จะมาลงไว้ให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทางกันนะครับก่อนจะไปดูสูตรคำนวณที่ผมนำมาฝากก็ดูคำเตือนนิดนึงนะครับผมช่องผมจะลงเฉพาะสูตรคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมคำเตือนก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับ มาดูกันเลยนะครับผม หน่วยล่างชนสองสูตรนะครับสำหรับท่านที่ชอบซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวล่างนะครับสูตรนี้ผมว่าน่าสนใจนะครับ มาดูวิธีการคำนวณทั้งสองสูตรกันเลยนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับเราจะใช้หน่วยล่างบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกหนึ่งคงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่ากับ x บวกหนึ่งบวกหกได้ตัวเด่นสามตัวนะครับส่วนสูตรที่สองเราจะใช้หลักแสนนะครับผมบวกร้อยบนบวกสิบหน้าครั้งที่สองแล้วก็บวกหน่วยหน้าครั้งที่สองได้ผลลัพธ์เท่ากับ x บวกหนึ่งสูตรนี้ได้ตัวเด่นสองตัว ก็นำผลลัพธ์ที่คำนวณได้ทั้งสองสูตรนะครับ เอามาเทียบหาตัวเลขที่เหมือนกันนะครับผมเราก็จะได้ตัวเด่นที่จะมาในหน่วยล่างทันทีนะครับเอามาดูตั้งแต่ งวดแรกกันเลยนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับคำนวณได้สิบหก ก็ได้เลขหกบวกไปอีกหนึ่งก็เป็นเจ็ดนะครับบวกไปอีกหกก็เป็นสิบสามได้หกเจ็ดสามส่วนสูตรที่สองคำนวณได้สิบห้านะครับ ก็ได้เลขห้าตัวแรกบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งก็เป็นหก มาดูตัวที่มันเหมือนกันนะครับผม ตัวที่เหมือนกันก็คือเลขหกนะครับนี่ ห้า เจ็ดสามไม่เหมือนนะมันได้เลขเดียว ก็คือเลขหก วันนี้มันออกศูนย์หกนะครับผม ตัวที่มันชนกันมันก็มาในตำแหน่งหน่วยล่างถือว่าตรงหลักนะครับ ก็สวัสดีหลายๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมก็สวัสดีคุณประกายคุณบุญเลิศด้วยนะครับผม มาดูงวดถัดมากันเลยนะครับสูตรที่หนึ่งคำนวณได้สิบได้ยี่สิบสามนะครับได้สามสี่ศูนย์ ส่วนสูตรที่สองคำนวณได้สิบสี่ได้สี่แล้วก็ได้ห้านะครับ ตัวที่ชนกันมันก็ตรงกันเลยนะครับนี่เลขสี่ ส่วนสามศูนย์ห้ามันไม่มีนะครับมันไม่ตรงกันก็ได้เลขสี่ แค่ตัวเดียว งวดนี้ออกเก้าสี่ นะครับเลขสี่มันก็เข้าหลักหน่วยก็ถือว่า ตรงหลักนะครับถูกต้อง งวดถัดมานะครับสูตรที่หนึ่งคำนวณได้เลขเจ็ด เจ็ดแปดสี่ส่วนสูตรที่สองคำนวณได้สิบเจ็ดได้เลขเจ็ดบวกอีกหนึ่งก็เป็นแปดงวดนี้มันจะชนกันสองตัวเลขเจ็ด แล้วก็เลขแปดได้เจ็ดกับแปด นะครับ งวดนี้ออกเก้าแปดนะครับผมเก้าแปดมันเข้าที่เลขแปด ชนสองตัวไม่เป็นไรนะครับขอให้มันมาก็พอ เอามาดูงวดถัดมานะครับสูตรที่หนึ่งคำนวณได้ยี่สิบได้ศูนย์หนึ่งเจ็ดส่วนสูตรที่สองคำนวณได้ยี่สิบเจ็ดได้เจ็ดบวกอีกหนึ่งก็เป็นแปด จับ หาดูตัวเลขเหมือนกันก็ได้เลขเจ็ดนะครับส่วนศูนย์หนึ่งแปดมันไม่เหมือนเนาะมันได้ตัวเดียว นะครับมันได้ตัวเดียว นะครับ ก็คือเลขเลขเจ็ดนะครับ ได้เลขเจ็ดตัวเดียววันนี้สองตัวล่างมันออกเจ็ดเจ็ด เลขเจ็ดมันก็เข้านะครับในตำแหน่งหลักหน่วยนะถึงแม้มันจะเบิ้ลหลักสิบก็ไม่เป็นไร งวดถัดมานะครับสูตรที่หนึ่งคำนวณได้สิบห้าได้ห้าหกสองส่วนสูตรที่สองคำนวณได้ยี่สิบสองได้สองและก็สาม งวดนี้ตัวที่ชนกันก็คือเลขสอง ห้าหกสามมันไม่เหมือนกันนะครับมันได้เลขสองตัวเดียว งวดนี้มันออกสองสองนะครับ มันก็เข้าในตำแหน่งหลักหน่วยเหมือนงวดที่ออกเจ็ดเจ็ดเลยนะเบิ้ลหลักสิบด้วยนะครับ แล้วก็มาดูงวดล่าสุดที่ผ่านไปนะครับสูตรที่หนึ่งคำนวณได้เลขสี่ สี่ห้าหนึ่งส่วนสูตรที่สองคำนวณได้สิบสามได้สามแล้วก็สี่ ตัวที่เหมือนกันก็คือเลขสี่ นะครับมันก็ได้ตัวเดียวเนาะเพราะว่าห้าหนึ่งสามมันไม่เหมือนนะครับก็ได้เลขสี่ตัวเดียวที่คาดว่าจะมาหลักหน่วยก็ออกสองสี่ ก็ถือว่าถูกต้องนะครับตรงหลักสูตรนี้ผมจับขึ้นมาไว้ให้ใหม่นะครับดังนั้นงวดที่ผ่านมาอาจจะไม่เห็นสูตรนี้นะครับดังนั้นไม่รู้ว่าจะจับให้ถูกหรือเปล่าดังนั้นท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับถ้าชอบก็ลองพิจารณาดูนะครับผม มาดูงวดล่าสุดที่เราจะไว้เป็นแนวทางในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับว่าสูตรหลักหน่วยล่าง ชนสองสูตรที่ผมจับไว้ให้มันจะได้ตัวไหนนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับผม หน่วยล่างบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งครับหน่วยล่างก็เลขสี่ บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง ก็เลขเก้านะครับสี่บวกเก้า ได้สี่บวกเก้าแล้วก็จะบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งก็คือเลขสอง จะบวกสอง แล้วบวกเลขหนึ่งคงที่นะครับตัวสุดท้ายบวกหนึ่งคงที่ สี่บวกเก้าก็ได้สิบสาม สิบสามบวกสองก็สิบห้าบวกหนึ่งสิบหกนะครับ สิบหกใส่เลขหก ตัวแรก สูตรนี้ บวกหนึ่งบวกหกนะครับ บวกอีกหนึ่งก็เป็นเจ็ด บวกอีกหกก็เป็นสิบสาม หกเจ็ดสาม สูตรแรก ถ้าเราดูแค่สูตรเดียวนี้เราจะเลือกไม่ถูกแน่นอนเอ๊ะตัวไหนจะเป็นตัวเด่นนะครับบางครั้ง สามเลือกหนึ่งในสามก็เลือกยากเหมือนกันนะเลือกหกออกเจ็ดเลือกเจ็ดออกสามอย่างนี้นะครับเลือกยากนะ คราวนี้มาดูสูตรที่สองที่เราจะเอามาไว้จับชนกันนะครับอย่างน้อยมันจะทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับว่ามันจะได้ตัวเด่นตัวไหน มาดูนะครับวิธีการคำนวณใช้หลักแสนบวกร้อยบนนะครับหลักแสนบวกร้อยบน ก็แปดบวกห้านะครับ ก็ได้แปดบวกห้าบวกสิบหน้าครั้งที่สอง กับหน่วยหน้าครั้งที่สองสิบหน้าครั้งที่สองกับหน่วยหน้าครั้งที่สองก็บวกหกบวกสี่ นะครับ ก็บวกหกบวกสี่ นะครับ ก็แปดห้าได้สิบสาม นะครับแปดห้าสิบสามสิบสาม บวกอีกหกก็เท่ากับสิบเก้าสิบเก้าบวกสี่ก็เท่ากับยี่สิบสามนะครับ ก็ได้เลขสามบวกอีกหนึ่งก็ได้สี่สูตรนี้บวกหนึ่งแต้มนะครับ ก็ได้ตัวเด่นครบทั้งสองสูตรนะครับคราวนี้มาดูตัวเลขที่เหมือนกันนะครับก็เห็นชัดเจน ว่ามันชนเลขสาม หกเจ็ดสี่ไม่มีนะครับ ชนเลขสามตัวเดียวโดดๆนะครับ เป็นแนวทาง เลขท้ายสองตัวล่าง ในตำแหน่งหลักหน่วย ในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับก็ฝากเอาไว้ก็แล้วกันเนาะเผื่อท่านใดชอบนะครับผม สูตรนี้ผมจับขึ้นให้ใหม่ไม่รู้ว่าจะตรงกับรางวัลที่ออกหรือเปล่าโดยส่วนตัวก็ชอบนะครับเออชอบถึงจับเศษเลขเลขสามให้นะครับซึ่งหลักหน่วยต้องย้ำว่า มันไม่ได้มีแค่สูตรสองสูตรนี้นะครับมีหลายตัว ดังนั้นมันจะมาสูตรไหนก็ไม่มีใครทราบนะครับผมอยู่ที่ดวงล้วนๆนะครับ ท่านผู้ชมถ้าชอบเลขสามก็ลองพิจารณาดูถ้าไม่ชอบก็ผ่านรอดูเลขอื่นนะครับผม ก็ลงมาให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ บางท่านบอกสามกับเจ็ดดับล่างนะครับผมมือเนาะถ้าใครตรงเลขดับก็ก็ก็ผ่านนะครับผม โดยส่วนตัวผมแล้วผมตายเพราะเลขดับนี่มาหลายหลายครั้งนะครับผมบางครั้งอย่างงวดที่ผ่านมานี่นะครับ ดับหลักร้อยเอาไปตัดเลขกระดันไปตัดเลขที่มันมันออกนะครับทิ้งไปนะครับก็เลยพลาดโอกาส งวดนี้ อย่างงวดที่ผ่านมาที่ออกสองสี่นะ ตายเพราะสูตรดับมาเยอะนะครับผมบอกไปก่อนนะครับตายเพราะสูตรดับมาเยอะงวดที่ผ่านมาเนี่ยใครว่าสี่ดับนะครับ เกือบทุกสำนักนะครับสี่ดับล่างนะครับผลสุดท้ายเป็นยังไงครับหงายท้อง <laughs> สุดท้ายหงายท้องนะครับสี่มันมานะครับผมเออเราบางครั้งเราไปเชื่อมันมากก็ไม่ดีนะครับดังนั้น เราเอาสูตรเด่นไว้เป็นหลักนะครับสูตรดับก็ดูไว้ก็ได้เนาะถ้าใครจะเชื่อสูตรดับก็ไม่ว่ากันนะครับผม เราความคิดไม่เหมือนกันนะครับอย่างงวดที่ผ่านมานี่แม่ทุกสำนักเลยนะดับดับสี่ดับสี่มีไม่กี่สำนักที่ให้ให้สี่นะครับ สุดท้ายนะสี่มันไม่ดับนะครับมันออกนะครับเออ บางครั้งเราก็ไม่รู้มันจะออกตัวไหนครับผมไอ้ดับไอ้เด่นบางครั้งไอ้บางครั้งสุดเด่นๆบางครั้งก็ยังไม่ออกนะครับเออสุดดับบางครั้งมันก็หลุดเหมือนกันดังนั้นก็อยู่ที่ตัวเราเลือกนะครับผมใครชอบตัวไหนก็จัดไปได้เลยเนาะ ใครดวงดีก็ถูกละนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนี้ไม่ใช่ถูกกันง่ายๆนะครับ อ้าวบางครั้งเนี่ยตัวเลขบางครั้งถ้าจับให้ถูกก็ถือว่าแหมโชคดีไปเนาะ ถ้าทำให้ถูกก็เออสุดยอดมั่งอะไรมั่งถ้าไม่ถูกเนี่ย <laughs> ก็โดนด่านะครับผมเป็นเรื่องธรรมดามันจะทำให้ถูกใจไปหมดทุกคนมันก็เป็นไม่ได้เป็นไปไม่ได้เนาะเพราะบางครั้งตัวเลขเราก็ไม่รู้มันจะออกตัวไหนนะครับผม เออ เอาช่วงสุดท้ายฝากคำเตือนไว้อีกสักครั้งนะครับผมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับ เลขที่ให้ก็ขอให้มันตรงรางวัลที่ออกก็แล้วกันนะครับ โดยส่วนตัวบอกเลยว่าชอบนะครับจับตาไว้ให้ดีๆนะครับผมบอกว่าจับตาไว้ดีๆนะครับ คุณวัฒนาบอกสามกับห้าเด่นล่างนะครับเออผมก็ว่าอย่างนั้นแหละนะครับ โดยน้ำหนักนะผมว่า ผมชอบเลขสามมากกว่าเลขห้านะ โดยน้ำหนักนะชั่งกันระหว่างสามกับห้านะผมชอบเลขสามและโดย โดยสูตรเนี่ย มันจะมีเลขสามเยอะกว่าเลขห้านะครับ ดังนั้นผมเลยเอ๊ะเลขสามนี่มันเด่นนะนะครับก็เลยจับให้ นะครับผม คือโดยส่วนรวมแล้วผมมีสูตรที่จะมาจับเลขพวกนี้อยู่แล้วแต่บางครั้งก็เลือกเลือกไม่ถูกอย่างเงี้ยอย่างที่บอกถ้ามีสามตัวบางครั้งอย่างเงี้ยไปเลือกหกออกเจ็ดเลือกสามออกหกอย่างเงี้ยมันมันเลือกไม่ถูกนะครับบางครั้งถ้ามีสูตรตัดเอามาจับแบบนี้นะ ถ้ามันตรงก็ถือว่าดีไปนะครับแต่บางครั้งตัวที่ชนบางครั้งมันไม่ออกก็มี อย่างงวดที่ผ่านมานะครับผมเลขวิ่งเงินล้านเนี่ยเออมันเป็นตัวหนึ่งที่ เอามาไว้จับมันก็ถือว่าเข้านะงวดที่ผ่านมา เลขวิ่งเงินล้านเนี่ยมันได้ห้านะครับอย่างงวดนี้เลขวิ่งเงินล้านผมบอกได้เลยมาแน่นอนงวดนี้นะครับดูตัวเลขแล้วเออมีโอกาสเปอร์เซ็นต์สูงนะครับน่าจะเข้าสองงวดติดนะครับ แต่จะเป็นตัวไหน <laughs> เดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีนะครับผมผมก็พยายามจับให้นะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็ค่อยเจอกันในสูตรต่อไปช่วงหน้าอีกทีนะครับผมเดี๋ยวถ้ามีสูตรไหนดีๆก็จะลงไว้ให้เป็นแนวทางนะครับผมผิดถูกก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับเพราะว่าไม่มีใครรู้ล่วงหน้ามันจะออกตัวไหนนะครับเอาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ